ข้อ สามสิบสอง ข้อใดคือผลดีจากการเสด็จประพาสยุโรปของรัชกาลที่ห้า ข้อ หนึ่ง ต่างชาติเข้ามาติดต่อค้าขายกับประเทศไทยมากขึ้น ข้อ สอง ยุติการลุกรานของชาติมหาอำนาจในยุโรป ข้อ สาม การแก้ไขสนธิสัญญาที่ทำไว้เสียเปรียบในสมัยรัชกาลที่สี่ ข้อ สี่ การเริ่มต้นของระบอบการปกครองประชาธิปไตยในประเทศไทย ข้อนี้เขาถามถูกไหมว่าผลดีเนี่ยที่ได้จากการเสด็จประพาสยุโรปในส่วนของรัชกาลที่ห้า คืออะไร ในสมัยรัชกาลที่ห้า พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เก่งมาก คือทรงเสด็จประพาสยุโรป นำความรู้จากแหล่งยุโรปรวมทั้ง ชาติพวกชาติที่เจริญแล้วเนี่ยมาพัฒนาในประเทศไทยเยอะมาก ไม่ว่าจะเรื่องของการยกเลิกทาส การเปลี่ยนแปลงการปกครองจากหัวเมืองต่างๆเนี่ยให้เข้าสู่ในรูปแบบของมณฑล รัฐและกระทรวง ทีนี้รัชกาลที่ห้าเนี่ยเนื่องจากพระองค์มีโอกาสที่จะเสด็จไปประพาสยุโรปเยอะ แล้วมีการเสด็จในเชิงทางการทำให้เราเนี่ยไปเจริญสัมพันธไมตรีกับหลายประเทศ พอเราพอเราเจริญสัมพันธไมตรีปุ๊บ พระต่างชาติเนี่ยก็เริ่มเกรงใจ และเราเนี่ยก็ได้ดูท่าทีว่าต่างชาติเขามองคนไทยเป็นยังไงบ้าง พอพอพระองค์ทรงทราบเนี่ยก็ทรงเอามาปรับตัวแล้วก็มาประยุกต์ว่าเราควรจะผ่อนปรนต่อการหรือเราควรจะปฏิบัติต่อชาติไหนอย่างไร เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติ พระองค์เนี่ยทรงยอมทำหลายอย่างมากเพื่อที่ให้ประเทศไทยของเราเนี่ยยังคงรักษาเอกราชไว้ได้ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของต่างประเทศนั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาถามว่าข้อดีของการประพาสยุโรปก็คือ หนึ่ง ต่างชาติเข้ามาติดต่อค้าขาย ในช่วงสมัยนั้นเนี่ยอีกสักพักนึงจะเข้าสู่ยุคสงครามโลกถูกปะ เรื่องการติดต่อค้าขายเนี่ยเริ่มเข้ามาตั้งแต่การตั้งสนธิสัญญาเบอร์นีและบาวริงแล้วตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สี่ แต่ว่าประเด็นหลักของการที่รัชกาลที่ห้าไปประพาสยุโรปไม่ได้เน้นของเรื่องการค้าขาย แต่ในเรื่องของการถูกคุกคามหรือว่าการถูกตั้งเป็นประเทศเอกราชหรือว่ามหาราชถูกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในการที่รัชกาลที่ห้าทรงเสด็จไปประพาสยุโรปก็คือข้อสอง คือในเรื่องของการที่ยุติการลุกลามของชาติมหาอำนาจในยุโรปนั่นเอง โดยที่พยายามให้ตัวของต่างประเทศเนี่ยไม่เข้ามาเอาประเทศไทยเป็นเมืองขึ้น ส่วนข้อสาม การแก้สนธิสัญญาที่ทำไว้เสียเปรียบในรัชกาลที่สี่ก็คือสนธิสัญญาเบลริงถูกปะ ยังแก้ไม่ได้จนกว่าจะเกิดการที่ไทยเนี่ยไปเข้าข้างอยู่ฝ่ายชนะตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อันนี้แหละจะเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ไขสัญญา แต่ว่าในเรื่องของการประพาสยุโรปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแก้ไขสัญญานะตอนแรก คือเกี่ยวข้องกับการเรื่องที่ไม่ให้ต่างประเทศเนี่ยมาคุกคามและเอาไทยเป็นเมืองขึ้นนั่นเอง ส่วนข้อสี่ การเริ่มต้นระบอบการปกครองประชาธิปไตย ในสมัยนั้นประชาธิปไตยของไทยยังไม่เริ่มคิดถูกปะเริ่มมีแนวโน้มบ้างและเริ่มเห็นชัดเจนก็เมื่อเราตั้งดุสิตธานีในสมัยรัชกาลที่หกและเริ่มร่างรัฐธรรมนูญในสมัยรัชกาลที่เจ็ด ส่วนรัชกาลที่ห้าเนี่ยการเสด็จประพาสยุโรปไม่ใช่เรื่องของประชาธิปไตยเป็นหลักแต่เกี่ยวข้องกับการลุกรานของชาติมหาอำนาจนั่นเองฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องที่สุดเลยนะคือข้อสองนะคะคือเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้รัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงเสด็จทรงเสด็จประพาสยุโรปนั่นเอง